ถ้าวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าตัวเองไม่สามารถตายได้ คุณจะทำยังไง และคิดว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้าง นี่คือข้อมูลทั้งหมดของผู้ที่ไม่สามารถตายได้ Ajin และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ ตอนนี้เสื้อคอลเลกชันใหม่ของพวกเรา Uncanny Boy พร้อมวางจำหน่ายแล้วนะครับ ผลิตด้วยเสื้อรันบอย cotton พรีเมียม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อผ้าหนา ทรงสวย ใส่สบาย มาในดีไซน์สุดเท่ บอกเลยว่าพวกเราตั้งใจออกแบบกันมากๆ มีทั้งลายหน้าลายหลังคมชัดด้วยการสกรีนแบบ ดี ที จี คมละเอียดสูงไม่เหนียว และก็จมเนื้อผ้า ส่งฟรีทั่วประเทศ สนใจเข้าไปกดติดตาม inbox ทางเพจ Uncanny Boy ของพวกเราได้เลยนะครับ ตรงใต้ description นี้เลยนะ คลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของเรื่อง Ajin ใครที่อยากดูเองอยากอ่านเองปิดคลิปนี้ไปก่อนเลยนะครับ แต่ว่าถ้าไม่เป็นไรอ่ะฟังต่อได้ วันนี้เราก็มาอยู่กับมังงะที่ชื่อว่า Ajin นะครับ คิดว่าเรื่องนี้เนี่ยก็มีชื่อเสียงพอสมควรเลยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้มากขนาดนั้นเนอะเพราะว่ามันเคยทำเป็นอนิเมะลง Netflix แหละ แต่คุณภาพของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยเข้าขั้นปีศาจร้ายเลยก็ว่าได้นะครับ น้องๆ Berserk ปี สองพันสิบหก เลยแหละ <laughs> แต่ว่าไม่เลวร้ายเท่านะ ถ้าใครอยากดูเนี่ยไปดูได้เลยใน Netflix นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน แต่มันก็ไม่ดีอ่ะ มันก็ไม่ มันทีดีแข็งๆอ่ะ เออ นะครับ แต่ว่าเวอร์ชันหนังก็มีเหมือนกัน ได้ซาโตะดาเครุมาเล่นเลยนะครับ แต่ก็ ก็สนุกไปก็สนุกนะครับ เวอร์ชันหนังก็สนุกถือว่าใช้ได้เลยล่ะ แต่เวอร์ชันมังงะคือที่สุดครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเวอร์ชันไหนนะ ไม่ว่าจะเวอร์ชันหนังเวอร์ชันอนิเมะนะครับ จะมีการดัดแปลงเนื้อหาให้ต่างจากมังงะตลอดเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ คือหนังเนี่ยเข้าใจ แต่อนิเมะมึงจะตัดทำไมมึงโอ้คือเซ็งมากนะ ใครดูอนิเมะก็จะเซ็งๆหน่อยนะ ช่วงช่วงครึ่งหลังนะครับ เพราะว่ามันต่างจากมังงะหมดเลยนะครับ ทางที่ดีก็หาอ่านเองดีกว่า สามารถซื้อได้ในเว็บสยามอินเตอร์ช็อปนะครับ สิบเจ็ด เล่ม เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีนะครับ มีไม่มีแต้มสั่นด้วย เออ นะ ลองดูแล้วกัน อันนี้โปรโมทให้เขาฟรีๆไปเลย เพราะของเขาดีจริง หลังจากที่ผมได้อ่านครบทั้ง สิบเจ็ด เล่มเนี่ย ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้แม่งโคตรสนุกเลยทุกคนนะครับ มันเหมือนกับว่าเราได้ดูหนังแอคชั่นดีๆสักเรื่องอะที่แบบมาจากฮอลลีวูดอะไรอย่างนั้นเลยนะ เอางี้บอกตรงว่าเรื่องพล็อตเนี่ยไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่หรือว่าโดดเด่นอะไรอย่างแต่อย่างใดนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้ Ajin โดดเด่นเนี่ยก็เพราะว่าเขาสามารถใช้เหตุการณ์ที่คนเนี่ยมันไม่สามารถตายได้ได้อย่างได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดเลยนะครับ คือแผนการบางอย่างภายในเรื่องเนี่ยมันล้ำซะจนเราแบบว่าเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเออซึ่งมันเจ๋งสุดๆเลยนะครับ แล้วที่พวกนี้มันทำได้เนี่ยก็เพราะว่าพวกนี้มันคือ Ajin นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะมาทำข้อมูลเกี่ยวกับ Ajin ทั้งหมดเลยเท่าที่ผม หามาได้จากภายในเรื่องนี้แล้วกันนะครับโอเคงั้นเราไปเริ่มกันก่อนเลยแล้วกันนะครับว่า Ajin คืออะไรและพวกนี้มันมาจากไหน Ajin เนี่ยไม่มีความหมายตรงๆในภาษาไทยนะครับแต่ในบริบทของเรื่องนี้นะที่ชื่ออังกฤษเนี่ยคือ Ajin demi-human นะครับมันก็แปลได้ประมาณว่าเป็นแบบมนุษย์สายพันธุ์ย่อยอะไรประมาณนี้นะซึ่งถ้าเทียบกับบริบทภายในเรื่องแล้วมันก็ควรจะแปลว่าเป็นมนุษย์พันธุ์อมตะนั่นเองครับผมเนื้อเรื่องหลักของ Ajin นะครับจะกล่าวถึงเด็กหนุ่มม.ปลายคนหนึ่งที่ชื่อว่านากาอิเคนะครับที่เขาเนี่ยฝันอยากจะเป็นหมออยากจะใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปแต่กลับกลายเป็นว่าวันหนึ่งเนี่ยเขากลับโดนทรัคซังชนเข้าเต็มๆเลยครับเออแต่แทนที่เขาเนี่ยจะได้ไปต่างโลกนะเขากลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาใหม่เว้ยโดยที่แบบไม่มีร่องรอยของบาดแผลอยู่เลยครับท่ามกลางหมู่ประชาชีที่เฝ้ามองกันโดนรถชนเขาอยู่ครั้งนี้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยตกเป็นเป้าสายตาจากทุกคนเพราะว่า Ajin เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่เป็นความลับนะมันถูกบรรจุไว้ในการรับรู้ของคนทั่วโลกเลยด้วยซ้ำนะครับว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถตายได้เออทำนองนี้นะครับแล้วพอนากาอิเคปุ๊บมันมันคืนชีพตรงนั้นอ่ะโอ้โหก็เลยโดนแจ้งข่าวไปถึงรัฐบาลเลยครับให้มาจับตัวเจอ Ajin คนใหม่แล้วอะไรอย่างนี้ก็เลยเป็นเรื่องวุ่นวายเลยนะนากาอิเคก็เลยต้องรีบวิ่งหนีไปนะครับเพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ถูกจับไปทดลองอะไรบางอย่างที่มันโหดร้ายมากๆของพวกรัฐบาลนะครับแล้วก็ในภายหลังเนี่ยนากาอิเคก็จะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี Ajin มากกว่าที่รัฐบาลออกข่าวมานะรัฐบาลออกข่าวมาสามคนอะไรหรือเลยทำนองเนี้ยนะครับแต่จริงๆแล้วแม่งมีเป็นสิบๆเลยแล้วก็มีแบ่งฝ่ายเป็นฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีฝ่ายเลวฝ่ายนู่นฝ่ายนี่อะไรเนี้ยตามๆมากมายเลยนะครับแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องไปติดตามกันเองนะครับใน Ajin บอกเลยว่าโคตรจะมันโดยเฉพาะตัวร้ายของเรื่องนี้อย่างซาโต้นะครับที่แบบว่าเท่เกินหน้าเกินตาทุกตัวละครไปเลย <laughs> อ่ะเรื่องนั้นช่างมันนะครับเรามาพูดถึงข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Ajin กันต่อดีกว่านะครับแล้วคำถามต่อมาคือ แล้ว Ajin คืออะไรล่ะและมันมาจากไหน คำตอบนี้นะครับมันเพิ่งมาเฉลยในเล่มที่สิบเจ็ดหรือว่าเล่มจบนั่นเองนะซึ่งคำตอบเนี่ยก็ไม่ใช่คำตอบที่น่าพอใจเอาซะเลยนะครับเขาบอกว่า Ajin เนี่ยมันมาจากหัวใจอันกล้าแกร่งของมนุษย์ครับที่มันมาจากความไม่อยากตายของคนนั่นเองนะซึ่งความไม่อยากตายตรงนี้เนี่ยจะทำให้เอ่อเกิดความเป็นอมตะขึ้นมา งงไหมงงผมก็งงเหมือนกันช่างแม่งครับเอาว่าจริงๆแล้ว Ajin เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่คิดแบบสดสดสดแบบตอนต่อตอนคือไม่ได้มีการวางโครงเรื่องอย่างละเอียดนั่นเองครับอันนี้ผมไม่ได้มั่วขึ้นมาเองนะแต่ออกจากปากอาจารย์ผู้แต่งอย่างอาจารย์ กามงซากุระอิเองเลยนะครับเขาบอกเองเลยว่าเรื่องนี้ไม่ได้คิดพล็อตมาก่อนครับผมเขียนไปเรื่อยๆ <laughs> ก็เพราะฉะนั้นก็ตามนั้นแหละครับคือ อะไรหลายๆอย่างแบบพูดที่มาที่ไปมันก็เลยแบบช่างมันเถอะครับเอาว่าเราโฟกัสที่ความมันของเรื่องนี้จะดีกว่าตามนั้นดีกว่าเหตุผลก็มีแค่นี้แหละครับแค่แค่คนไม่อยากตายคนแบบเออฉันยังมีห่วงฉันมีงั้นอ้าวกลายเป็น Ajin งงงงไหมงงเหมือนกันเออช่างมันแล้วมนุษย์ แยกกับ Ajin ได้ยังไงบ้างเออบอกเลยว่าไม่มีทางครับเพราะว่าแม้แต่ Ajin เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็น Ajin เข้าใจไหมถ้าไม่ตายซะก่อนเนี่ยจะไม่มีวันรู้เลยว่าตัวเองเป็น Ajin นะครับก็อย่าอย่าไปลองทำตามนะโอเคไหม อย่าอย่าอยากรู้ตัวเองเป็น Ajin ไหมนะขอร้องละนะครับเออคือใช่ครับอย่าง Nagaike พระเอกของเรื่องเนี่ยมันก็รู้ว่าตัวเองเป็น Ajin ก็คือตอนโดนรถชนนั่นเองนะแต่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับ Nagaike เนี่ยเขาเสียชีวิตตั้งแต่เป็นทารกแล้วนะครับและในตอนนั้นร่างกายเขาก็ฟื้นฟูขึ้นมาใหม่นั่นเองครับเออนั่นแหละนั่นแหละนะโดยที่เขาไม่รู้ตัวมาก่อนเลยแล้วก็มารู้ตัวอีกทีก็คือตอนที่โดนรถชนนี่แหละนะและ Ajin เนี่ยจะไม่สามารถตายได้เลยจริงๆนะครับ Ajin เนี่ยเป็นร่างอมตะที่สมบูรณ์แบบจริงๆ คือไม่ว่าทำยังไงก็ไม่ตายจริงๆผมพูดจริงๆนะไม่ตายเลยครับยังไงก็ไม่ตายจะให้ไปตกลาวาจะให้โดนเอ่อรถทับรถแบนจะให้โดนบทขยี้ไม่ตายครับยังไงก็ไม่ตายจริงๆเว้ยตัว Ajin นี่เป็นอะไรที่แบบเรียกได้ว่าเป็นอมตะจริงๆเลยก็ว่าได้พอเมื่อ Ajin เริ่มเข้าสู่กระบวนการหยุดการหายใจเมื่อไหร่ร่างกายเขาจะทำการ reset ตัวเองขึ้นมาใหม่อ่ะแต่ว่ายังสามารถบาดเจ็บได้นะต้องแยกก่อนก็คือถ้าเกิดว่าไม่ตายแต่ว่าบาดเจ็บสาหัสแบบแขนขาดนิ้วด้วนหูแหว่งตรงเนี้ยจะไม่มีการ reset นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่หัวใจหยุดเต้น หยุดหายใจแล้วนะครับ มันจะ reset ตัวเองก็คืออะไรที่เคยขาดไปอะไรที่เคยหายไปมันจะกลับเข้ามาสู่ร่างกายใหม่อีกครั้งหนึ่งจนเป็นร่างกายที่สมบูรณ์ครับซึ่งผมขอแบ่งประเภทการคืนชีพของ Ajin เนี่ยได้เป็นสองแบบใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวจะมีแบบย่อยไปอีกนะนั่นก็คือหนึ่งการเสียชีวิตแบบเชื่อมชิ้นส่วนอ่ะก็คือในกรณีที่ Ajin คนนั้นตายนะครับแล้วแขนขาดนิ้วด้วนหูหลุดอะไรแบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วมันไม่ห่างจากตัวมากนะครับเมื่อ Ajin คืนชีพเนี่ยอวัยวะชิ้นส่วนเหล่านั้นเนี่ยมันจะกลับเข้าสู่ร่างกายของผู้เป็น Ajin นะครับถ้าทำการเชื่อมต่อเข้าด้วยกันใหม่อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับและสอง หากอวัยวะที่ขาดกระเด็นไปเนี่ย มันไกลเกินระยะที่ Ajin จะสามารถดึงกลับมาไหวนะครับร่างกายของ Ajin จะทำการสร้างชิ้นส่วนอวัยวะนั้นขึ้นมาใหม่แทนของเก่าแล้วของเก่าเนี่ยก็ยังอยู่แบบนั้นต่อไป เออคุณเข้าใจใช่ไหมก็คือถ้าเกิดว่าแขนคุณขาด แล้วแขนคุณเนี่ยมันกระเด็นไปไกลมากห้าเมตรสิบเมตร Ajin จะไม่สามารถเชื่อมต่อแขนนั้นกลับมาใหม่ได้แต่ Ajin จะสร้างแขนขึ้นมาใหม่แทนนะครับในขณะที่แขนเก่าก็ยังอยู่ที่เดิมนะ เออคุณก็จะมีแขนสามข้างอะไรเงี้ยเก็ตไหมเออซึ่ง กระบวนการเนี้ยก็จะสามารถเกิดขึ้นกับบริเวณหัวได้เหมือนกันนะครับเช่นคุณหัวขาดแล้วหัวกระเด็นไปไกลเกินสิบเมตรหัวของคุณก็จะถูกสร้างขึ้นมาใหม่ <laughs> แล้วตรงนี้แหละที่บางคนอาจจะคิดว่าหรือนี่คือการตายของ Ajin คือมันไม่ใช่ตายจริงๆแต่ว่ามันคือตายในด้านความรู้สึกว่าคุณจะไม่ใช่คนเก่าอีกแล้วคุณเข้าใจใช่ไหมเพราะว่าหัวเก่าของคุณเนี่ยมันกระเด็นไปไกลเกินสิบเมตรแล้ว Ajin ก็เลยสร้างหัวใหม่ขึ้นมาแล้วสมองความรู้สึกทุกอย่างของคุณมันไม่ได้จากหัวอันนั้นที่หลุดไปสิบเมตรแล้วกลับมาเข้าหัวคุณนะมันคือหัวคุณทั้งหัวถูกสร้างขึ้นมาใหม่จะกลายว่าหัวคุณอ่ะมีสองหัว เข้าใจปะเออแต่จริงๆแล้วการรับรู้ของคุณอ่ะมันก็เหมือนเดิมแหละไม่มันไม่ได้มีผลอะไรหรอกแต่ว่าในด้านความรู้สึกอ่ะ นี่เราคือคนใหม่ หรือเราคือคนเดิมกันแน่เห็นไหมมันจะมีความอะไรแบบนี้อยู่นะครับแต่ให้รู้ว่าแม้แต่หัวเนี่ยก็สามารถคืนชีพใหม่ขึ้นมาได้นะโดยการสร้างขึ้นมาใหม่อ่านะครับแล้วก็ในกรณีต่อไปครับผมขอเรียกว่าในกรณีที่ สองจุดหนึ่ง แล้วกันในกรณี สองจุดหนึ่ง หากร่างกายเละแบบแหลกละเอียด Ajin จะทำการฟื้นฟูร่างกายจากชิ้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของร่างกายครับที่ยังเหลืออยู่ยกตัวอย่าง แผนการสุดล้ำของซาโต้ในเรื่องเลยแล้วกันซาโต้เนี่ยคือตัวร้ายของเรื่องนะแต่ว่าผมยังไม่ขอลงลึกผมจะไปลงลึกคลิปหน้าคลิปของซาโต้อ่า spoil ไว้ก่อนเลยคือมันจะมีซีนหนึ่งนะกันแต่ถ้าใครดูหนังมันก็จะเห็นซีนนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมขอเล่าของเวอร์ชันมังงะแล้วกันนะครับเป็นซีนที่ซาโต้เนี่ยต้องการไปสังหารคนที่อยู่ในตึกรักษาความปลอดภัยที่แบบ แข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่นจะว่ากันก็ได้นะครับ ทีเนี้ย ตำรวจก็ล้อมอยู่ข้างหน้าข้างในอาคารก็มีบริการชั้นยอดซาโต้ไม่มีทางเข้าไปได้โดยที่ไม่มีใครรู้เลยนะครับแต่วิธีการที่ซาโต้ใช้เนี่ยมันล้ำอนาคตสุดๆและใช้เงื่อนไขของการคืนชีพของ Ajin น่ะได้อย่างคุ้มค่าจริงๆนั่นคือซาโต้เนี่ยตัดใจที่จะตัดแขนของตัวเองข้างหนึ่งครับไม่ใช่เป็นแขนซ้ายมันตัดแขนซ้ายตัวเองข้างหนึ่งปุ๊บเสร็จแล้วมันเอาไปทอด ใช่ มันเอาแขนตัวเองไปทอดเป็นไก่ทอดเว้ยแล้วก็เอาไปคลุกอยู่กับอยู่กับไก่ทอดนะครับแล้วแล้วก็ทำการส่ง เดลิเวอรี่ ไปให้ทางตำรวจแล้วตำรวจก็เอาสิ่งนี้นึกว่าเป็นอาหารของคนที่อยู่ในอาคารก็เลยเอาไปให้ข้างในอาคารครับและใช่ครับเมื่อหน่วย Ajin เปิดดูกล่องไก่ทอดแม่งเจอแขนซาโต้ <laughs> หลังจากนั้นเมื่อซาโต้กะเวลาได้ที่แล้วซาโต้ก็ทำการไปที่โรงบดไม้ไม่รู้เรียกงี้เปล่าและซาโต้เนี่ยก็ได้กระโดดเข้าไปในเครื่องบดไม้ครับ อ่าทำให้ตัวเองเนี่ยร่างเหมือนหมูบดละเอียดเลยนะ แล้วไงต่อ หลังจากนั้นร่างกายของซาโต้ก็จะไปคืนชีพในตึกตามแขนที่ยังเหลืออยู่ซึ่งเป็นอวัยวะชิ้นที่ใหญ่สุดยังไงล่ะครับล้ำล้ำเวอร์ล้ำเลยอะล้ำเวอร์เออซีนเนี้ยนะเพราะร่างกายซาโต้เนี่ยมันถูกบดละเอียดไปแล้วใช่ไหมมันก็เลยไปคืนชีพที่แขนที่เป็นอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดที่ยังเหลืออยู่ เป็นเหมือนกับการ teleport ไกลๆเลยก็ว่าได้ครับโคตรเจ๋งเลยนะอืมประมาณนี้ต่อไปครับ สองจุดสอง เนื่องจากการคืนชีพของ Ajin จะไม่สามารถถูกขัดขวางได้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามหากมีอะไรบางอย่างที่ขัดขวางการฟื้นฟู Ajin จะทำการสร้างสสารบางอย่างมาสลายสิ่งนั้นที่กำลังขัดขวางการฟื้นฟูของเขาอยู่โดยที่ไม่สนใจว่าสสารนั้นจะเป็นสสารอะไร จะเป็นของแข็งจะเป็นของอ่อนจะเป็นอะไรไม่สนใจแต่ถ้ามันขัดขวางการฟื้นฟูเมื่อไหร่มันจะโดนสั่งให้สลายทันทียกตัวอย่างแล้วกันอาจจะไม่เห็นภาพนะครับอ่ะต่อจากเมื่อกี้เลยหลังจากที่ซาโต้เข้ามาในตึกอาคารได้แล้วเนี่ยซาโต้มีภารกิจที่จะต้องสังหารใครบางคนนะครับแต่ว่าใครบางคนคนนั้นเนี่ยมันหลบอยู่ในเซฟอาคารที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่นก็ว่าได้นะครับไอคนนั้นก็อยู่ในห้องแบบสบายใจเฉิบเลยโอ้ยซาโต้กระจอกกระจอกซาโต้กระจอกมึงเข้ามาไม่ได้หรอกตึกของกูเนี่ยโอ้โหประตูกูเนี่ยหนาปักเลยเข้ามาได้หรอกเพื่อนอะไรเงี้ยมันพูดประมาณนี้ประมาณหนึ่งนาทีต่อมาซาโต้แม่งเอามือเข้ามาล้วงเข้ามาได้ในตู้นิรภัยที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในญี่ปุ่นและเอาปืนยิงโป้งสังหารคนคนนั้นภายในพริบตา ซาโต้ทำได้ยังไง อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับซาโต้เนี่ยได้ทำการตัดแขนของตัวเองทิ้งหนึ่งข้าง เสร็จแล้วก็โยนแขนของตัวเองทิ้งไว้ไกลๆห้าเมตรสิบเมตรอย่างที่ผมบอกไป หลังจากนั้นซาโต้ก็ปึ้ง ยิงตัวตาย แล้วเมื่อกระบวนการ reset เกิดขึ้น ร่างกายเริ่มฟื้นฟูซาโต้จิตใจกลับมาก่อนนะครับแขนที่ยังขาดกำลังถูกการฟื้นฟูซาโต้ได้เอาแขนข้างเนี้ย ไปจิ้มไว้ที่กำแพงครับทำให้แขนเนี่ยมันด้วนอย่างนี้ใช่ไหมและมันต้องการฟื้นฟูให้สมบูรณ์แต่ตอนเนี้ยมันมีประตูเหล็กนิรภัยที่มาขวางมันไว้อยู่นะครับ Ajin ไม่สนใจเรื่องนั้นเพราะ Ajin สามารถฟื้นฟูได้ทุกอย่างถ้ามีอะไรมาขัดขวางการฟื้นฟูสิ่งนั้นจะถูกบังคับให้สลายไปอย่างที่ผมบอกนะครับและการที่แขนของซาโต้ไม่สามารถถูกฟื้นฟูได้อย่างสมบูรณ์สสารบางอย่างของ Ajin เนี่ยก็เลยทำการสลายประตูเพื่อที่แขนของซาโต้จะได้กลับมาสมบูรณ์อ่าแม้ว่ามันจะเป็นประตูนิรภัยที่แข็งแกร่งขนาดไหนซาโต้ก็สามารถฟื้นฟูแขนกลับขึ้นมาได้และยังทำให้ห้องนิรภัยนั้นเป็นรูขนาดใหญ่พอที่จะยื่นมือเข้าไปได้อีกด้วยนี่เห็นไหมคือสามารถใช้ขีดจำกัดของ Ajin ได้อย่างสุดยอดจริงๆไอซาโต้เนี่ยนี่คือรูปแบบการคืนชีพและเงื่อนไขทั้งหมดของ Ajin ครับอืม โอเคต่อไปเราจะไปดูสิ่งที่มันมาพร้อมกับ Ajin หลายๆคนในเรื่องในตอนแรกเนี่ยจะเรียกสิ่งนี้ว่าผีสีดำนะครับหรือว่าถ้าถ้าเรียกแบบคนธรรมดาทั่วไปก็คือ Stand นั่นแหละมันคือ Stand เหมือนในโจโจ้เลยนะครับแต่ว่าในเรื่องเนี่ยภายหลังจะเรียกผีสีดำนี้ว่า ไอ บี เอ็ม หรือว่า Invisible Black Matter นะครับแปลเป็นไทยว่าสสารมืดที่มองไม่เห็นอ่านะครับเพราะว่าไอ้สิ่งเนี้ยผีสีดำตัวเนี้ยคนทั่วไปเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นได้นะมันจะเป็นแบบล่องหนล่องหนเลยจะแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับยกเว้นแต่ Ajin ด้วยกันถึงจะมองเห็นสิ่งนี้นะครับแต่ว่าในบางกรณีเนี่ยเมื่อจิตใจของคนไม่มั่นคงนะครับมันก็จะสามารถมองเห็นผีสีดำหรือว่า ไอ บี เอ็ม นี้ได้เหมือนกันซึ่งผีสีดำตัวเนี้ยจะไม่ได้มีอยู่ในทุกตัวของ Ajin นะครับแต่ว่า <laughs> ไอ้เหี้ยตรงนี้แม่งฮาว่ะคือพูดไงดีวะคือในเรื่องตอนแรกอะบอกว่าเฮ้ยนี่มันกรณีพิเศษเลยนะที่ Ajin มีผีสีดำออกมาอะไรเงี้ยแต่ในภายหลังอะทุกตัวแม่งมีผีสีดำหมดเลยครับมันมี ไอ บี เอ็ม กันหมดเลยเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้จะเรียกว่าได้ว่าคนที่มี ไอ บี เอ็ม เนี่ยเป็นคนพิเศษได้หรือเปล่าเพราะมึงมีกันทุกคนเลยคนที่เป็น Ajin อะเออ ก็เลยไม่รู้ว่าต้องเรียกว่า Ajin ที่ไม่มี ไอ บี เอ็ม อะแปลกหรือเปล่าวะเออ <laughs> เออช่างมาแล้วกันเอาเป็นว่ายึดตามเรื่องบอกไปก่อนว่า Ajin ที่มีผีสีดำเนี่ยถือว่าเป็น Ajin แบบพิเศษแล้วรูปแบบของ ไอ บี เอ็ม เนี่ยลักษณะหน้าตาภายนอกหรือว่านิสัยภายในเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันเลยสักคนเดียวอย่างของนากาอิเคพระเอกของเราเนี่ยจะเป็น Ajin รูปแบบของมนุษย์ที่เป็นแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับอาจจะขึ้นฟุตให้ดูนะเป็นอย่างเงี้ยธรรมดาธรรมดามากๆเลยหรือว่าบางตัวเนี่ยก็พิเศษมากนะครับเป็น Ajin ที่สามารถบินได้มีปีกบินได้เลยเออไอตัวเนี้ยโอ้โหเสียดายมากในเนื้อเรื่องแม่งบทจืดชืดจืดชืดนะครับเสียดายเสียดายจริงๆแต่ก็เท่ไหมเท่มากตัวนี้แม่งบินได้เลยเออแล้วก็บางตัวก็จะมีแบบหัวแหลมๆหน่อยบางตัวก็หัวกุดๆอะไรเงี้ยคือไม่เหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ การควบคุม ไอ บี เอ็ม เนี่ยคุณอาจจะคิดว่ามันสามารถควบคุมได้เบ็ดเสร็จเหมือนกับ Stand หรือเปล่า จริงๆแล้วบอกว่าไม่ใช่ ไอ บี เอ็ม เนี่ยให้เราคิดว่าเรามีสัตว์เลี้ยงจะดีกว่า เหมือนหมาเหมือนแมวนะครับเราไม่สามารถควบคุมมันได้อย่างสมบูรณ์ แต่เราสามารถฝึกมันได้ เออ Ajin เนี่ยสามารถสร้าง ไอ บี เอ็ม ได้วันหนึ่งเนี่ยไม่เกิน สองถึงสาม ครั้งนะครับ ครั้งหนึ่งไม่เกิน สองถึงสาม ตัว เออ คือมันสร้างได้มากกว่า หนึ่ง ตัวนะ ตามแต่สสารมืดที่ตัวเองมีนะครับ แล้วแต่บางคนมีมากก็สร้างได้มาก บางคนมีน้อยก็สร้างได้น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นใช่แล้วครับ ไอ บี เอ็ม เนี่ยมันถูกสร้างมาจากสสารมืดของ Ajin นั่นเองครับ จนเป็นรูปร่างจะมีจิตใจประมาณนั้น และการสร้าง ไอ บี เอ็ม ครั้งหนึ่งเนี่ยจะสามารถอยู่ได้ครั้งละประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ถ้าสสารมืดของคุณเข้มข้นเนี่ยมันก็จะอยู่ได้นาน แต่ถ้าไม่เข้มข้นก็อยู่ได้แป๊บเดียวนะตามแต่ละคนเลยอันนี้ คือมันสามารถฝึกได้จนถึงขนาดที่ว่าสั่งให้ถือปืนได้ สั่งให้แบบยิง sniper อย่างนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าฝึกดีๆฝึกเชื่องๆเลยเนี่ยสามารถฝึกให้ ไอ บี เอ็ม เนี่ยไปขับเฮลิคอปเตอร์ได้ ฝึกขับรถได้ เป็นผู้ช่วยเราได้อย่างนั้นเลย เออ มันอย่างนั้นจริงๆนะ แม่งโคตรเจ๋งเลยนะ ไอ บี เอ็ม เนี่ยโคตรโกงโคตรเวอร์จริงๆ แล้วมันโกงขนาดนี้ ไอ บี เอ็ม เนี่ยมีจุดอ่อนไหม ก็ต้องบอกเลยว่ามีแน่นอนครับ อย่างที่ผมบอกว่า ไอ บี เอ็ม เนี่ยมันถูกสร้างมาจากสสารมืดใช่ไหมเพราะฉะนั้นสสารก็จะเป็นอณูเล็กๆ เป็นแบบอะไรเงี้ยต่อร่างกันเป็นร่างใหญ่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันโดนน้ำเมื่อไหร่เนี่ยตัวของ ไอ บี เอ็ม จะไม่เสถียรครับ ร่างกายเขาจะแบบจะแบบดูแบบไม่เสถียร แล้วก็การสั่งการของ Ajin ไปถึง ไอ บี เอ็ม เนี่ยอาจจะทำไม่ได้เลยแบบ คือถ้าเกิดฝนตกเนี่ย ไอ บี เอ็ม อาจจะยืนนิ่ง อย่างนี้เลยก็ได้นะครับ คือไม่รับคำสั่งแล้ว หรือว่าถ้าโดนหนักๆจริงๆเนี่ยร่างอาจจะสลายไปได้เลยนะประมาณนั้นครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าถ้ามันไม่ได้หนักมากเนี่ยมันก็ยังสามารถต่อสู้ต่อไปได้นะ ไอ บี เอ็ม เนี่ยแค่อาจจะรับคำสั่งได้ไม่ดีมากนักเท่านั้นเองครับ และเมื่อ ไอ บี เอ็ม สองตัวที่อยู่ในสภาวะไม่เสถียรแบบเนี้ยสู้กันเนี่ยนะครับสสารของแต่ละตัวเนี่ยมันจะซึมเข้าอีกตัวหนึ่งด้วย และส่งผลให้เกิดการรับรู้สภาวะจิตใจของอีกฝ่ายได้ อย่างเช่นในกรณีที่นากาอิเคเนี่ย ได้ใช้ ไอ บี เอ็ม ของเขาต่อสู้กับ ไอ บี เอ็ม ของซาโต้นะครับ และตอนนั้นฝนตกมั้ง เมื่อ ไอ บี เอ็ม สองตัวเนี้ยต่อยกันเนี่ยทำให้นากาอิเคเนี่ยรับรู้ความนึกคิดของซาโต้ แล้วก็ทำให้ซาโต้เนี่ยรู้ความนึกคิดของนากาอิเคเหมือนกัน feel แบบความคิดมันแบบฟริ้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับในหัวของอีกฝ่ายทำให้นากาอิเคเนี่ยรู้ว่าซาโต้เป็นคนยังไง ฉลาดแค่ไหน แผนการคืออะไรอะไรอย่างนี้ รวมถึงซาโต้เหมือนกัน ซาโต้ก็รู้ว่านากาอิเคเนี่ยเป็นเสือซ่อนเล็บ เป็นคนนิสัยยังไงอะไรเงี้ย เออ ซึ่งน่าสนใจมากนะครับในกรณีนี้ ต่อไปเป็นข้อมูลจากสุดท้ายเกี่ยวกับ ไอ บี เอ็ม ละนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยในเรื่องจะเรียกว่า Flood ฮ่านั่นก็คือเหตุการณ์ที่ ไอ บี เอ็ม เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาเป็นจำนวนมาก แบบเป็นสิบสิบตัว และเกิดอาการคลุ้มคลั่ง ไอเนี้ยจะเรียกว่า Flood นะครับ มันเกิดจากอะไร Flood เนี่ยจะเกิดจากเมื่อ Ajin ผู้นั้นถูกสังหารในสภาวะจิตใจที่ไม่มั่นคง อย่างเช่น คนรักตาย เพื่อนสนิทตายหรือว่าคนในครอบครัวตายเนี่ยนะครับมันจะเกิดสภาวะที่เรียกว่า Flood นั่นก็คือ ไอ บี เอ็ม จะถูกสร้างขึ้นมานับสิบตัวหรือว่าแล้วแต่ว่าสสารมืดของร่างกาย Ajin คนนั้นอ่ะมีมากแค่ไหนอาจจะถึงร้อยตัวเลยก็ว่าได้ในบางกรณีนะครับก็คือโอ้โหแม่งสร้างมาเป็นสิบสิบตัวแล้ว ไอ บี เอ็ม เหล่านั้นจะไม่สามารถควบคุมได้นะครับ ไอ บี เอ็ม เหล่านั้นจะเคลื่อนไหวด้วยตัวเองตามสภาวะจิตใจของ Ajin ก่อนที่จะถูกสังหารครั้งล่าสุดนะครับถ้าเกิดว่าครั้งล่าสุดที่แบบเห็นเพื่อนตายแล้วตายแล้วโดนสังหารตามไปเนี่ยเขาแบบเครียดแค้นมากๆ ไอ บี เอ็ม เหล่านั้นเนี่ยก็จะมีความเครียดแค้นและไล่ฆ่าผู้คนอย่างไม่มีเหตุผลนะครับโดยที่ไม่สามารถควบคุมได้จนกว่ามันจะหายไปเองในเวลาประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีอ่ะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นสภาวะ Flood เนี่ยเป็นสภาวะที่น่ากลัวมากๆทั้งกับ Ajin เองแล้วก็กับฝ่ายศัตรูของ Ajin เองนะเพราะว่ามันฆ่าไม่เลือกไงเออทั้งฝ่ายผู้เดียวกันเองแล้วก็ฝ่ายศัตรูด้วยฆ่าไม่เลี้ยงเลยข้อมูลทั้งหมดของ Ajin ก็มีประมาณนี้คุณอาจจะคิดว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอทำไมมันมีแต่ข้อดีวะ Ajin แล้วแล้วอย่างนี้มันตายได้ไหม Ajin สู้กับ Ajin ด้วยกันเองเนี่ยตายได้ไหมหรืออะไรอย่างนี้นะครับบอกเลยว่าไม่ได้ครับ แต่ก็ใช่ว่า Ajin เนี่ยจะไร้จุดอ่อนซะทีเดียวลองมาฟังกันดูดีกว่าว่า Ajin เนี่ยมีจุดอ่อนอะไรบ้างอย่างที่บอกไปนะว่า Ajin เนี่ยตายไม่ได้แต่บาดเจ็บได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีที่จัดการ Ajin ได้ดีที่สุดนั่นก็คือการยิงปืนยาสลบใส่นั่นเองครับวิธีนี้ก็จะทำให้ Ajin เนี่ยไม่สามารถตอบโต้ได้นะเพราะว่าสลบไปแล้วนั่นเองอืมแต่ว่ากว่ายาสลบจะออกผลเนี่ย Ajin ก็ทำการ reset ตัวเองไปแล้ววิธีการนี้เนี่ยจะใช้ไม่ได้กับพวกที่เจนศึกครับเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะสามารถ reset ตัวเองได้ทันท่วงทีอย่างเช่นซาโต้โดนยิงปืนยาสลบปุ๊บมันเอาปืนจ่อหัวตัวเองปึ้งเพื่อทำการ reset ยาสลบทันทีนะครับอืมก็เป็นวิธีที่ดีแต่ใช้ไม่ได้ในบางกรณีวิธีนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีที่รับมือ Ajin ได้ดีที่สุดแล้วล่ะแต่ว่ากว่าจะยิงโดนนัดนึงเนี่ยมันยาก <laughs> และยิงโดนแล้วเนี่ยก็ไม่การันตีผลอีกเพราะแม่ง reset กันอย่างไวนะครับวิธีการต่อไปก็คือการทำให้ Ajin อยู่ในสภาวะที่ตายตลอดเวลานั่นเองอย่างเช่นกรณีหน่วยแซดหน่วยที่สร้างขึ้นมาเพื่อรับมือ Ajin โดยเฉพาะเนี่ยหน่วยเนี้ย รู้วิธีการรับมือ Ajin เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยเนี้ยจะหยุด Ajin โดยการฆ่า Ajin ตลอดเวลานั่นเองครับก็คือไม่ให้วางเว้นเลย Ajin ตายปุ๊บมันจะมันจะมี cooldown ประมาณห้าวิมั้งในการแบบ reset ตัวเองขึ้นมาใหม่ใช่ไหมในห้าวิเนี้ยไอหน่วยนี้ก็ยิงรัวๆยิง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 ให้ Ajin อยู่ในสภาวะที่ตายตลอดเวลานั่นเองนะจนไม่สามารถคืนชีพขึ้นมาได้หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเอา Ajin ไปฝังอยู่ในดินนะครับหรือไม่ก็เอา Ajin ไปฝังในถังน้ำมันที่ปิดสนิทในกรณีเนี้ยจะทำให้ Ajin ไม่สามารถหายใจได้นะครับเนื่องจากขาดออกซิเจนมันก็จะเป็นสภาวะเหมือนกับจำศีลนะเข้าใจใช่ไหมเพราะว่าแบบไม่มีออกซิเจนอ้าวตายตายเสร็จปุ๊บอ่ะฟื้นขึ้นมาใหม่ฟื้นขึ้นมาใหม่ไม่มีออกซิเจนอ้าวตายอีกเป็นอย่างเงี้ยวน loop ไปเรื่อยๆทำให้ Ajin ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายตัวเองได้ประมาณนั้นหรือในอีกกรณีก็คือการจับ Ajin แช่แข็งไปเลยครับอ่าวิธีนี้ก็จะเป็นการผนึก Ajin ไม่ให้ซ่าได้หรือว่า reset ตัวเองได้นั่นเองครับแล้วก็อย่างสุดท้ายที่เป็นจุดอ่อนของ Ajin นั่นก็คือ อายุขัย แม้ว่าจะมีร่างกายที่เป็นอมตะขนาดไหนก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะอายุขัยได้ นั่นแหละที่เป็นข้ออธิบายได้ดีที่สุดว่าทำไมถึงไม่มี Ajin ที่อยู่มาตั้งแต่ยุคหินอะไรอย่างนี้ เพราะว่า Ajin แต่ละคนเนี่ยก็มีอายุขัยที่เหมือนกับมนุษย์ธรรมดานั่นเองครับ เจ็ดสิบ แปดสิบอ่ะถึงเวลาตายมันก็ต้องตายก็ตามนั้นครับ สรุปแล้วนะครับ Ajin เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่โกงมาก เรียกได้ว่าไร้จุดอ่อนเลยได้ไหม ผมว่ามันก็ใกล้เคียงกับคำว่าไร้จุดอ่อนเลยนะ เออ ก็คือมีแค่อายุขัยเท่านั้นที่เอาเขาลงนะครับ นอกนั้นเนี่ยคือมันมันโกงมากๆอ่ะ คือมันคืนชีพกี่ครั้งก็ได้เลยนะ ไม่มีข้อจำกัดเลยนะครับ ในเรื่องเนี่ยมีบอกว่ามันมีการทดลองในจีนนะที่บอกว่า Ajin คนหนึ่งเนี่ยฟื้นคืนชีพมาแล้ว สองพัน ครั้ง แล้วก็ยังฟื้นต่อไปโดยที่แบบไม่มีจุดอ่อนเลย เออ มันมันขนาดนั้นเลยอะนะครับ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย Ajin เนี่ยถ้าเกิดว่ามีความคิดที่ที่เป็นฝ่ายดีอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งมนุษย์เนี่ยเขาก็เป็นเพียงแค่คนทั่วไปเท่านั้นเองครับ อืม แต่ถ้าความสามารถนี้ถูกใช้โดยคนที่นิสัยไม่ดีล่ะ มันจะเป็นอะไรที่น่าปวดหัวแล้วก็สร้างความโกลาหลให้กับโลกใบนี้อย่างมหาศาลครับ อย่างที่ในเรื่องนี้ซาโต้ได้แสดงให้เราเห็นแล้วว่า ถ้าเขาเอาจริงมันจะเป็นยังไง วินาศสันตโลกันสุดๆนะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องราวของซาโต้ตัวร้ายจาก Ajin ว่าแผนการทั้งหมดของซาโต้คืออะไร และเป้าหมายของเขาคืออะไรกันแน่ ติดตามกันได้ในสัปดาห์ถัดไปซาโต้ผู้ที่อยากเห็นโลกนี้ลุกเป็นไฟ เออ นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็หมดเรื่องจะพูดแล้ว ขอฝากไว้เท่านี้ละกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ผมตกหล่นไปหรือว่าพูดผิดไปยังไงเนี่ย ขออภัยชาว Ajin ล่วงหน้าเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครแบบตามนี้แบบจริงจังเหมือนผมไหมนะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมทำการสรุปแล้วก็ย่อยข้อมูลให้ละเอียดที่สุดเข้าใจง่ายที่สุดมาให้พวกคุณฟังแล้วนะครับ หวังว่าจะไม่ผิดนะ แล้วก็หวังว่าจะได้รับ feedback ที่ดีจากทุกคนเลยนะครับ สัปดาห์หน้าเจอกันกับซาโต้แน่นอน วันนี้ผมเบนจาก Uncanny Boy ขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย โอ้ยอย่าตกได้ไหมเนี่ย โอ้ย กูอัดคลิปอยู่ จะเสร็จแล้ว ตกน้ำเหี้ยเลยจ่อคอตัวเองปั้ง มันเอาปืนจ่อหัวตัวเอง